สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมวัยรุ่นล้อทองครับผมนี่ ภูมิใจนำเสนอครับกับทรงใหม่ของทางร้าน Auto Glam นั่นก็คือทรงวัยรุ่นดูไบสไตล์ล้อทองกับไซส์ยางใหม่ครับเป็นอีกหนึ่งไซส์ที่แบบเฮ้ยใส่แล้วลงตัวมากๆนะเพราะว่าลูกค้าท่านนี้บอกว่าผมอยากได้ล้อที่มันแบบเต็มกว่านี้แล้วก็ดูล้นนิดๆล้นมากกว่าเดิมที่ผมทำอีกสักหน่อยได้ไหมจัดเต็มครับสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบครับอันดับแรกครับผมพูดถึงล้อกันเลยตัวใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดชื่อรุ่นว่า VF X02 นะครับจะมีทั้งล้อ Perform แล้วก็ล้อ Forged นะครับส่วนล้อ Perform เนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมดเนี่ย4สี สีที่ผมใส่ในวันนี้คือสี Cooper Flat จะเป็นทองออกไม่ไหม้แต่ไม่ทองจ๋าเหมือนพันเทล่าเทล่าทองจ๋าไหมมันก็ไม่ได้จ๋ามากแต่มันเป็นทองที่แบบมองแล้วแบบดูสว่างกว่าตัว Cooper Flat ตัวนี้นะฮะสำหรับมีข่าวใครติดตามผมอยู่ก็จะเห็นดีนะครับจัดทรงไปใหม่ปุ๊บนี่มาเลยครับกับอีกหนึ่งคันนะครับทรงนี้สุดจัดนะกับยาง 285 50 20 ครับก็จะเป็นโตโย AT3 ทำรุ่นที่แบบดอกละเอียดดอกเงียบแต่เพิ่มหน้ากว้างปกติเราจะใส่หน้า 265 275 แต่อันนี้เป็น 285 อยู่ใน Everest Next Gen นะแต่ถ้าเกิดเบอร์ใหญ่กว่านี้ต้องไป Raptor แล้วครับคือ300 กว่าซึ่งเรามาใส่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราจะโหลด 285 50 20 โหลดได้ถึง 2 นิ้วนะครับแล้วสเต็ปวัยรุ่นดูไบอย่างที่เห็นครับลูกค้าคันนี้เท่าที่ได้คุยล่าสุดเหมือนอยากจะไปใส่ชุดแต่งวิกเตอร์เหมือนผมเลยนะครับเพื่อให้มันดูเต็มดูใหญ่ มากขึ้นนะครับก็ดูแบบบึกบึนดูเต็มเลยก็ไปใส่ได้เลยสำหรับล้อตัวนี้มัน fitment ได้หลายอารมณ์นะฮะโหลด 2 นิ้วแบบนี้ก็ชุด Profender OEM 2.5 เช่นเคยครับท็อปสุดหน้าหลังเลยนะฮะมาพร้อมสปริงหน้าหลังครบเซตนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมแผ่นใต้ท้องคันนี้ก็ใส่แบบครบเซตเต็มจัดเต็มทุกอนูครับพร้อมชุดเบรกพานาเมล่าเบรกก็ยังใจรักและก็ยังรักสีเดิมอยู่นั่นก็คือเขียวมะนาวเช่นเคยครับก็คือ หน้า 405 หลัง 370 ปั๊มหน้า 6 pot หลัง 4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ wrap คุมโทนรอบคันเหมือนเดิมนะครับมี rack หลังคาราวบันไดนู่นนี่นั่น wrap ให้ทุกจุดเช่นเคยครับเป็นไงบ้างครับกับทรงใหม่ล่าสุดของทางเรานะฮะก็เป็นสไตล์ใหม่อีกสไตล์หนึ่งแล้วกันเนาะเอามาให้พี่ๆน้องได้รับชมนะเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับลายใหม่นะฮะ Everest Next Gen นี่บอกเลยว่าทำกันทุกวันจริงๆแล้วก็มีหลายแนวทางครับกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับชอบไม่ชอบยังไงนะครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ